ไลน์แมนครับ สวัสดีครับไลน์แมนครับ
ค่ะขอบ
โอ้น้องคนเดิมเลยนี่ครับมะม่วงครับผม
ค่ะขอบ
ครับขอบคุณที่ใช้บริการครับครับผมของที่สั่งไว้ขอบคุณครับไลน์แมนครับของที่สั่งไว้ครับ
ค่ะ ร้อน
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ทำไมมาบ้านนี้หลายรอบจัง จะสั่งอะไรอีกไหมเนี่ย
ข้าวหอมพาชิล กักตัวอยู่บ้านสั่งอะไรดีนะหิวก็ไปห้างไม่ได้อยากเล่นของเล่นก็ไปซื้อที่ห้างไม่ได้ทำยังไงดีนะ อ๋อนึกออกแล้วสั่งพี่ไลน์แมนให้มาส่งที่บ้านดีกว่า แอป ไลน์แมนเนี่ยสั่งง่ายมากๆมีแค่สามขั้นตอนเองค่ะแล้วไปดูกันเลยหนึ่งโหลดแอปพลิเคชันก็จะเป็นแอป ไลน์แมนนะคะสีเขียวๆตรงนี้ค่ะแล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ผูกบัญชีกับ ไลน์แมนนะคะนี่คือวิธีที่สองนะคะส่วนอันนี้เนี่ยเราก็ผูกเรียบร้อยแล้วค่ะสามสั่งซื้อได้แล้วนะคะเข้าไปที่สั่งอาหารก็จะมีแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็สามารถสั่งได้เนี่ยมีหลายร้านให้เราเลือกเลยเดี๋ยวน้องข้าวหอมจะสั่งของที่ไลน์แมนเป็นของที่น้องข้าวหอมอยากได้มีทั้งของเล่นของกินเพราะน้องข้าวหอมทั้งหิวทั้งอยากเล่นของเล่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ไลน์แมนครับ ไลน์แมนครับของที่สั่งไว้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เย้เยลลี่ลูกตาลมาส่งแล้วน่ากินมากๆเลย
สวัสดีครับไลน์แมนครับ
ค่ะขอบ
โอ้น้องคนเดิมเลยนี่ครับมะม่วงครับผม
ค่ะขอบ
ครับขอบคุณที่ใช้บริการครับผมครับ
โหมะม่วงลูกโตมากๆเอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วงดีกว่า
ครับโอ้รอบนี้สั่งนมเหรอครับผม
ค่ะ
ครับนมหนึ่งกล่องนะครับครับผมครับครับผมของที่สั่งไว้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ร้อนพอดีเลย โหพัดลมมือปั่นร้อนอยู่พอดีเลย
ไลน์แมนครับของที่สั่งไว้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เย้ โหอมยิ้มน่ากินแถมมีสีสันสวยงามเป็นรูปหัวใจด้วย
แมนครับ
ค่ะ
ของที่สั่งไว้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ช็อกโกแลต
ครับไลน์แมนมาส่งแล้วครับโอ้โหรอบนี้เป็นอะไรครับเนี่ยครับผม
ของเล่นนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เย้ของเล่นมาส่งแล้ว
ไลน์แมนครับผมของมาส่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้ววันนี้พอแค่นี้แหละพรุ่งนี้ค่อยสั่งใหม่
วันนี้ทำไมมาบ้านนี้หลายรอบจัง ก็จะสั่งอะไรอีกไหมเนี่ย
เย้ ของที่นครสั่งทั้งหมดมาส่งแล้วค่ะ นี่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆเลย แถมนะคะไลน์แมนเนี่ยยังสั่งง่ายและก็สะดวกมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการสั่งไลน์แมนสั่งง่ายมากๆเลยค่ะ และแถมยังมีของให้สั่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้นครด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินแล้วก็ไปเล่นของเล่นก่อนนะคะ เย็นจังเลย อุ้ยปวดนิ้ว